สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองรับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับพาคุณผู้ฟังไปติดตามประเด็นข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจนะครับวันนี้มีนำมาฝากกันเช่นเคยครับไปดูในเรื่องราวแรกกันก่อนเลยครับเป็นเรื่องราวของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับก็ได้พบปะกับผู้บริหารของกระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง76จังหวัดด้วยนะครับโดยทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับพร้อมด้วยนายทรงศักดิ์ทองศรีและนายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ร่วมพบปะทักทายนะครับผู้ว่าราชการจังหวัด76จังหวัดครับโดยมีในส่วนของผู้บริหารของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับเข้าร่วมในการพบปะในครั้งนี้ด้วยซึ่งด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็บอกว่าครั้งนี้เนี่ยถือเป็นโอกาสอันดีนะครับเป็นจังหวะที่ดีมากที่ได้พบแล้วก็แนะนำตัวกับผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดผู้เปรียบเสมือนเป็นเครื่องจักรในการขับเคลื่อนภารกิจของกระทรวงมหาดไทยซึ่งในช่วงแรกเนี่ยนะครับก็ได้มีการขอบคุณผู้บริหารของกระทรวงมหาดไทยที่ให้การต้อนรับและก็คณะเนี่ยอย่างอบอุ่นนะครับด้วยไมตรีจิตและทำงานอย่างมุ่งมั่นร่วมกับรัฐบาลเพื่อสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนซึ่งทุกคนรู้สึกแบบเดียวกันนะครับว่ากระทรวงมหาดไทยนั้นมีความเกี่ยวข้องกับทุกอย่างไม่ว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นในประเทศไทยกระทรวงมหาดไทยก็จะต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับประชาชนนะครับเริ่มตั้งแต่ประชาชนเนี่ยเกิดไปจนถึงสิ้นอายุขัยนะครับจึงเป็นกระทรวงที่มีความสำคัญเพราะภารกิจของกระทรวงมหาดไทยนั้นมีความเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกับทุกเรื่องเป็นภารกิจที่มีความครอบจักรวาลแปรเปลี่ยนไปเพื่อประโยชน์ของประชาชนและประเทศไทยของเรานะครับซึ่งภารกิจที่สำคัญไปยิ่งกว่านั้นก็คือการถวายความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติและพระมหากษัตริย์นะครับเพราะทุกพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์จะสร้างสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับประเทศไทยดังนั้นเนี่ยทุกเรื่องนะครับที่เป็นสิ่งที่ดีจึงเป็นภารกิจสำคัญของกระทรวงมหาดไทยทั้งสิ้นนะครับจึงขอให้ชาวมหาดไทยเนี่ยได้ร่วมกันมุ่งมั่นทุ่มเทถวายงานทำภารกิจที่เป็นสิ่งที่ดีเพื่อยังเกิดผลที่ดีเนี่ยให้กับประชาชนและประเทศไทยของเรานะครับนอกจากนี้เนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยยังบอกอีกนะครับว่าหัวใจสำคัญของเราก็คือการบำบัดทุกข์บำรุงสุขการรับใช้ประชาชนและบ้านเมืองเราทุกคนเนี่ยจึงต้องทำสิ่งที่รับผิดชอบทำหน้าที่ปลดปล่อยปัดเป่าความทุกข์ของประชาชนและทำให้พี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ยมั่งมีและก็มีความสุขเพราะความทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติสภาวะเศรษฐกิจการเอารัดเอาเปรียบนะครับอย่างกรณีหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับจึงเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยต้องร่วมกันคิดนะครับหรือว่า brainstorm ไม่ให้กลายเป็นความเดือดร้อนเป็นปัญหาความทุกข์ร้อนทุกข์ใจของพี่น้องประชาชนภายใต้ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับผู้เป็นพ่อเมืองจึงไม่ควรให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นไม่ควรให้คนที่เอารัดเอาเปรียบเนี่ยมาเป็นผู้นำของประชาชนแล้วก็ต้องใช้ความยุติธรรมทำให้คนเหล่านี้เนี่ยไม่ต้องมารบกวนวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนนะครับ สิ่งที่เป็นพื้นฐานและรากฐานของเราที่อยากให้เกิดขึ้น ก็คือการที่ประชาชนเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ ดังนั้นในฐานะที่เป็นคนมหาดไทยเองเนี่ยก็ต้องมีการตอบสนองความคาดหวังและก็ความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชน เพราะเป้าหมายสูงสุดของทุกคนชาวมหาดไทยเนี่ยก็คือความสุขความอยู่ดีกินดี รายได้ที่เพิ่มขึ้นของประชาชน ที่เกิดมาจากการทำงานของพวกเราชาวมหาดไทยนะครับ จึงขอให้ทุกคนเนี่ยมั่นใจนะครับว่าเราจะทำภารกิจตามที่รับมอบหมายจากรัฐบาลร่วมกันอย่างเต็มที่ เพื่อผลักดันสิ่งที่เปรียบเสมือนเป็นวิตามินใหม่เนี่ยเข้าสู่ DNA ก็คือทันโลกทันสมัยทันท่วงที เพื่อให้เราไปยืนอยู่ในฐานะประเทศที่มีความเชื่อมั่นและศรัทธา มีรากฐานเศรษฐกิจที่มั่นคงเติบโต แล้วก็นำไปสู่คุณภาพชีวิตของประชาชนที่ดีนะครับ รวมไปถึงสังคมผู้สูงอายุหรือว่า Aging Society ซึ่งทุกอย่างเนี่ยล้วนเป็นภารกิจของกระทรวงมหาดไทยและผู้ว่าราชการจังหวัดทุกคนนะครับ นอกจากนี้เนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยังกล่าวเพิ่มเติมนะครับ ในเรื่องราวของคำว่าทันโลกเนี่ยนะฮะก็คือไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงก็เป็นทฤษฎีอันเป็นอมตะนะครับที่ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องมีความตระหนี่ทีเหนียว แต่สิ่งสำคัญก็คือการมีเพียงพอทำให้เราเนี่ยสามารถยังชีพแล้วก็พึ่งพาตนเองได้ ดังนั้นเนี่ยหากเราทำให้ทุกคนยึดหลักนี้ได้นะครับ บ้านเมืองก็จะดี ในส่วนคำว่าทันสมัยนะครับก็คือเพราะว่าสังคมและเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงไปทุกวันทุกอย่างเนี่ยก้าวไปสู่ระบบดิจิทัลนะครับ เราจึงต้องมีความทันสมัยต่อโลก โดยเงินดิจิทัลเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งนโยบายสำคัญของรัฐบาล เป็นเงินที่จะช่วยกระตุ้นหมุนเวียนเศรษฐกิจภายในประเทศ ซึ่งกลไกของมหาดไทยเนี่ยต้องสนับสนุนให้ชาวบ้านผลิตสินค้าที่จะใช้ในชีวิตประจำวัน และทำให้เกิดการจัดการใช้สอยนะครับ โดยหลักการสำคัญก็คือการเปลี่ยนมือ เงินมาของไปหมุนเวียนจะกลับไปเอาซ้าย ไปกลับเข้าขวาอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับ ซึ่งเงินก็จะอยู่ในประเทศไทยไม่ไหลออกนอกประเทศ เงินที่หมุนเวียนประชาชนก็จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับ เศรษฐกิจของประเทศก็จะดี เราจึงต้องทำให้สินค้าที่มีคุณภาพเนี่ยนะครับนำไปสู่คุณูปการต่อประชาชนและประเทศชาติรวมถึงการป้องกันการทุจริตนะครับจากการใช้ระบบเพื่อไม่ให้เกิดการเอารัดเอาเปรียบ และในส่วนของว่าทันท่วงทีนะครับก็คือกระทรวงมหาดไทยเนี่ยมีหน้าที่ตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งก็จะต้องไม่ทำให้งานค้างคา เพราะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีงานใหม่เข้ามาเสมอ ดังนั้นหากมีเรื่องใดนะครับให้แจ้งรายงานโดยทันที และที่สำคัญเนี่ยก็จะไม่มีพิธีรีตองใดๆนะครับ แล้วก็จะตัดความไม่จำเป็นออกนะฮะทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะไม่มีอะไรสุขใจเท่ากับเห็นรอยยิ้มของประชาชนนั่นเอง นอกจากนี้เนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยังบอกอีกนะครับว่าเพราะเรามีเป้าหมายเดียวกันก็คือประชาชนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยทำงานด้วยความสุจริต มุ่งมั่นตั้งใจทำงานด้วยความสบายใจ ร่วมมือทำงานร่วมกันอย่างจริงใจนะครับ และที่สำคัญก็คือต้องไม่รังแกประชาชน ไม่ให้ใครมารังแกนะครับ แล้วก็ต้องกำจัดคนที่รังแกประชาชนทำให้เกิดความเป็นธรรม สิ่งอื่นๆก็จะตามมานะครับเราทุกคนเนี่ยก็เป็นพี่น้องกันแล้วก็จะทำงานในกระทรวงมหาดไทยด้วยความสนุกสนานเพราะงานสนุกเราก็จะเป็นสุขที่ได้รับใช้บ้านเมืองร่วมกันและหากมีความสุขที่ได้จากการทำงานร่วมทุกข์ร่วมสุขงานนั้นก็จะมีประสิทธิภาพนะครับก็เป็นการพบปะกันนะครับของนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับกับผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง76จังหวัดนั่นเองนะครับทีนี้ไปดูในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กันบ้างนะครับที่ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยก็ได้ลงพื้นที่พบปะเกษตรกรภาคเหนือนะครับรับฟังปัญหาด้านการเกษตรแล้วก็รับปากว่าจะเร่งแก้ปัญหาให้ทันท่วงทีพร้อมกับติดตามงานก่อสร้างโครงการอ่างเก็บน้ำแม่ตาช้างแก้ภัยแล้งนะครับเพิ่มแหล่งน้ำต้นทุนเพื่อชาวแม่สรวยจังหวัดเชียงรายนะครับโดยเรื่องราวนี้ทางด้านของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็ลงพื้นที่ตรวจติดตามการดำเนินงานนะครับในการก่อสร้างโครงการอ่างเก็บน้ำแม่ตาช้างจังหวัดเชียงรายที่ตำบลป่าแดดอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายเนี่ยนะครับโดยมีทางด้านของผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับเข้าร่วมด้วยนะครับโอกาสนี้ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้พบปะและก็รับฟังปัญหาจากเกษตรกรในพื้นที่ตลอดจนรับมอบหนังสือเพื่อติดตามโครงการด้านการเกษตรจากเกษตรกร8จังหวัดในภาคเหนือนะครับซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้ขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้องที่ได้ร่วมกันผลักดันโครงการอ่างเก็บน้ำแม่ตาช้างให้ได้รับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีนะครับซึ่งโครงการนี้เนี่ยก็จะเป็นแหล่งเก็บกักน้ำต้นทุนเพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคของประชาชนในฤดูแล้งนะครับช่วงบรรเทาอุทกภัยในฤดูฝนและสามารถเป็นแหล่งเพาะพันธุ์อนุรักษ์สัตว์น้ำแล้วก็รักษาสภาพต้นน้ำเนี่ยนะครับลำธารฟื้นฟูสภาพป่าไม้เนี่ยให้ดีขึ้นซึ่งครั้งนี้ที่เดินทางมาเนี่ยก็บอกว่าตั้งใจมารับฟังปัญหาจากชาวบ้านพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่โดยโครงการอ่างเก็บน้ำแม่ตาช้างเนี่ยจะสามารถเริ่มก่อสร้างในปีงบประมาณ 2567 นะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องดำเนินการในขั้นตอนต่อไปก็คือวงเงินค่าชดเชยให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณโครงการอ่างเก็บน้ำอย่างเหมาะสมนะครับทั้งนี้เนี่ยก็ขอฝากถึงพี่น้องเกษตรกรนะครับว่าในยุคที่ตนเองเนี่ยได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็จะขับเคลื่อนการทำงานอย่างเป็นครอบครัวบูรณาการในส่วนของการทำงานทุกหน่วยงานในสังกัดนะครับในมิติใหม่ก็คือเข้าถึงฐานรากเข้าถึงพื้นที่รับฟังปัญหาโดยเตรียมนำโครงการสำคัญที่เคยได้ขับเคลื่อนเนี่ยนำมาเดินหน้าสานต่อนะครับโดยเฉพาะการผลักดันพระราชบัญญัติลำไยให้สำเร็จเพื่อช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรผู้ปลูกลำไยนะครับทั้งนี้เนี่ยในส่วนของโครงการนี้นะครับเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีนะครับก็มีมตินะครับอนุมัติเห็นชอบให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมชลประทานดำเนินโครงการอ่างเก็บน้ำแม่ตาช้างจังหวัดเชียงรายกรอบวงเงินงบประมาณ 1,325 ล้านบาท โดยมีแผนงานระยะเวลาโครงการเนี่ย3ปีก็คือระหว่างปี 2568 ถึง 2570 นะครับในส่วนของตัวเขื่อนเนี่ยก็จะเป็นเขื่อนดินถมชนิดแบ่งส่วนนะครับหรือว่าโซนไทป์ความจุเก็บกักน้ำเนี่ยได้ 32 ล้านลูกบาศก์เมตร โดยเขื่อนหัวงานและอ่างเก็บน้ำของโครงการเนี่ยนะครับตั้งอยู่บริเวณบ้านใหม่เจริญตำบลป่าแดดอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงราย พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่ป่าทั้งหมดนะครับรวม 1,696 ไร่ 2 งาน 37 ตารางวา หากดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จเนี่ยก็จะเป็นแหล่งน้ำต้นทุนสำหรับใช้ในการอุปโภคบริโภคของประชาชน 4,775 ครัวเรือน เป็นแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรในพื้นที่ตำบลป่าแดดอำเภอแม่สรวยนะครับ แล้วก็พื้นที่บางส่วนของตำบลสีถ้อย แล้วก็ตำบลแม่พริกอำเภอแม่สรวยนะครับ สามารถส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรฤดูฝน 17,200 ไร่ ส่งผลในเรื่องของผลผลิตต่อไร่เนี่ยสูงขึ้น เกษตรกรก็มีรายได้เพิ่มขึ้น 2,843 ครัวเรือน ประชากร 14,626 คนนั่นเองนะครับทีนี้ไปดูในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขกันบ้างนะครับ ที่มีการเปิดเผยผลการเบิกจ่ายค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิดนะครับในช่วงของเดือนกรกฎาคม 2564 ถึงครึ่งเดือนแรกของเดือนมิถุนายน 2565 เนี่ยคืบหน้าไปแล้วเนี่ยเกือบจะ 100% เลยทีเดียวนะครับทางด้านของนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าในการเบิกจ่ายค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 นะครับว่าหลังจากที่คณะรัฐมนตรีเนี่ยมีมติอนุมัติค่าตอบแทนเสี่ยงภัยจากงบกลางวงเงิน 2,995.95 ล้านบาทเนี่ยนะครับเพื่อเบิกจ่ายให้แก่บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขที่ปฏิบัติงานเกี่ยวข้องกับโรคโควิด -19 ทั้งสายวิชาชีพและก็สายสนับสนุนทั้งภายในและภายนอกสังกัดกระทรวงสาธารณสุขในช่วงเดือนกรกฎาคม 2564 ถึงครึ่งเดือนแรกของเดือนมิถุนายน 2565 นะครับว่าหลังจากที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณกระทรวงสาธารณสุขก็ได้เร่งดำเนินการทำเรื่องเบิกจ่ายให้แล้วเสร็จภายในเดือนกันยายนนี้นะครับโดยผลการดำเนินการเบิกจ่ายนะครับถึงวันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมาก็พบว่าหน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขได้รับการจัดสรรรวม 1,362.76 ล้านบาทแบ่งเป็นสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขจำนวน 1,362.53 ล้านบาทเบิกจ่ายแล้ว 1,359.01 ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ 99.74 คงเหลือ 3.52 ล้านบาทนะครับคิดเป็นร้อยละ 0.26 และกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จำนวน 2.3 แสนบาทนะครับเบิกจ่ายครบแล้ว 100% เต็มเมื่อพิจารณาตามรายละเอียดพื้นที่ก็พบว่าการเบิกจ่ายค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 ในรอบนี้เนี่ยในส่วนของหน่วยงานสังกัดของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขมีจำนวน 67 จังหวัดนะครับโดย 65 จังหวัดเนี่ยเบิกจ่ายเกือบครบ 100% แล้วเหลือเพียง 2 จังหวัดก็คือนราธิวาสเบิกจ่ายแล้ว 86.71% เหลืออีกประมาณ 6.35 แสนบาทนะครับและที่จังหวัดชุมพรเบิกจ่ายแล้ว 88.69% เหลืออีก 2.84 ล้านบาทนะครับก็คาดว่าจะสามารถเบิกจ่ายได้ครบทั้งหมดในเร็วๆนี้นั่นเองนะครับซึ่งในส่วนของค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 ของหน่วยงานนอกสังกัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยอยู่ระหว่างการเร่งตรวจสอบเอกสารและทยอยเบิกจ่ายนะครับซึ่งก็จะพยายามดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายในเดือนกันยายนนี้เช่นกันสำหรับค่าเสี่ยงภัยในช่วงครึ่งเดือนหลังของมิถุนายน 2565 ถึงกันยายน 2565 เนี่ยก่อนสิ้นสุดการเป็นโรคติดต่ออันตรายนะครับก็จะทำข้อเสนอขอรับการสนับสนุนในปีงบประมาณ 2567 วงเงิน 3,745 ล้านบาทต่อคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ต่อไปโดยจะมีทั้งของหน่วยงานในและนอกสังกัดกระทรวงสาธารณสุขเช่นเดิมนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ กองทัพไทยเปิดรับสมัครพลทหารออนไลน์ประจำปี 2567 คุณสมบัติเป็นทหารกองเกินที่มีอายุ 18-20 ปีบริบูรณ์คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 ถึง 2549 เป็นทหารกองเกินที่มีอายุ 22 ถึง 29 ปีบริบูรณ์คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2538 ถึง 2545 ซึ่งเป็นผู้ผ่านการตรวจเลือกแล้วแต่ไม่ถูกเข้ากองประจำการเป็นผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์ไม่พิการทุพพลภาพหรือมีโรคที่ขัดต่อการรับราชการทหารตามที่กำหนดในพระราชบัญญัติรับราชการทหารพุทธศักราช 2497 สามารถสมัครด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th ตั้งแต่บัดนี้ถึง 28 มกราคม 2567 หรือติดต่อหน่วยสัสดีใกล้บ้าน